EP เจ็ด มันมากับความมืด ดิฉันเป็นอีกคนหนึ่ง ที่ยังสับสนและลังเล ว่าวิญญาณหรือสิ่งที่เรียกว่าภูตผีนั้น มีจริงหรือไม่ เพราะตั้งแต่เกิดมาเป็นตัวเป็นตนจนป่านนี้ ดิฉันไม่เคยเจอเจออย่างจังๆสักครั้งเดียว มีอยู่บ้างที่เคยเห็นเพียงผ่านๆ ซึ่งดิฉันเองก็ยังไม่แน่ใจว่าที่ดิฉันเจอนั้นมันใช่ผีหรือไม่ ด้วยอาชีพและงานที่ทำอยู่ ทำให้ดิฉันจำเป็นต้องไปไปมามา ระหว่างที่ทำงานกับที่บ้านอยู่บ่อยๆ ถึงแม้ว่าบางครั้ง ดิฉันจะไม่อยากไป แต่ก็ต้องจำใจไป หนทางที่ดิฉันจะไปนั้น ต้องผ่านอำเภอนี้ตลอด ซึ่งสองข้างทางมีแต่ป่ากับเขา หาบ้านเรือนผู้คนแทบไม่มี แต่โชคดีหน่อยที่ครั้งนี้ พี่สาวดิฉันว่าง ดิฉันจึงได้เพื่อนร่วมทางเพิ่มอีกหนึ่งคน งานครั้งนี้เสร็จช้ากว่ากำหนด จากเดิมที่คาดว่าจะออกจากที่ทำงานได้ก่อนเที่ยง ก็เป็นอันว่าต้องเลื่อนเป็นตอนบ่าย กว่าที่รถจะเคลื่อนออกจากที่ทำงานก็ปาเข้าไปบ่ายสามโมง ขนาดที่ว่าดิฉันขับรถเร็วแล้ว ก็ยังไม่วายมาถึงอำเภอนี้ค่ำอยู่ดี ระหว่างทาง พี่สาวดิฉันจะพยายามชวนพูดคุย เรื่องนู้นเรื่องนี้ด้วยตลอด เพราะกลัวดิฉันจะง่วง ตลอดสองฝั่งที่ดิฉันขับรถผ่านมานั้น เต็มไปด้วยแมกไม้สูงใหญ่ ไม่มีบ้านเรือนผู้คนอาศัยอยู่เลย ถนนทั้งสายเหมือนเป็นถนนร้าง นานๆครั้งจึงจะมีรถวิ่งสวนมาสักคัน แต่แล้วจู่ๆ ไฟหน้ารถของดิฉัน ก็ไปกระทบกับวัตถุประหลาดชนิดหนึ่ง สีขาวหม่นๆ แต่ฉันพยายามเพ่งมองเจ้าวัตถุสิ่งนั้นอย่างไม่ละสายตา มันเป็นเงาขาวๆ สูงพอๆกับเสาไฟฟ้า แต่ที่ไม่ธรรมดา คือมันลอยได้ และลอยนำหน้ารถดิฉันไปเรื่อยๆ จนพ้นเขตอำเภอนี้ เจ้าเงาประหลาดที่สูงขาว เหมือนเสาซีเมนต์ไฟฟ้าจึงได้หายไป ดิฉันจึงได้ถามพี่สาวที่นั่งมาข้างๆ ว่าเห็นเหมือนอย่างที่ดิฉันเห็นหรือเปล่า พี่สาวก็บอกว่าตลอดทางยังไม่เห็นอะไรผิดปกติเลย เห็นแต่ต้นไม้ในป่าละเมาะตามข้างทางเท่านั้น เล่นเอาดิฉันงง จะว่าตาฝาดก็คงไม่ใช่ พี่สาวบอกว่าอาจจะเป็นไปได้ว่าไอ้เจ้าเงาประหลาดที่ดิฉันเห็นเป็นภูตผีวิญญาณที่สิงสู่อยู่แถวนั้น เพราะหนทางที่เราขับรถผ่านมาล้วนมีแต่ต้นไม้ ไม่มีบ้านผู้คน ต่อจากนั้นไม่นาน ดิฉันก็มีเหตุให้ต้องเดินทางตอนค่ำๆมืดๆอีก ทั้งที่ดิฉันไม่ชอบเลย แต่คราวนี้เปลี่ยนจากที่อำเภอหนึ่ง ไปเป็นอีกอำเภอหนึ่งแทน เที่ยวนี้พี่สาวดิฉันก็ตามมาด้วย เพราะเป็นห่วงที่ดิฉันต้องขับรถมาตอนกลางคืนคนเดียว จึงนั่งมาเป็นเพื่อน เราขับรถออกมาประมาณเที่ยงคืน ขับมาเรื่อยๆ ผ่านป่าละเมาะและบ้านเรือนผู้คน เมื่อมองออกไปสองข้างทางก็เจอแต่ความเงียบสงัด คงมีแต่เสียงครางกระหึ่มของเครื่องยนต์เท่านั้น ขณะที่รถแล่นมาจนเกือบจะออกนอกเขตอำเภอ แสงไฟหน้ารถก็ส่องกระทบกับร่างของใครคนหนึ่ง ซึ่งเดินอยู่ทางด้านซ้ายมือดิฉัน เธอเป็นผู้หญิงผมยาวสยาย ใส่เสื้อสีดำ นุ่งผ้าถุงลายดอกไม้ ครั้งนี้ดิฉันเห็นถนัด เพราะไฟรถส่องจับทางด้านหลังของผู้หญิงคนนั้นพอดี ดิฉันได้แต่นึกในใจว่า เธอเป็นใครถึงได้กล้ามาเดินในที่เปลี่ยวๆค่ำๆมืดๆแบบนี้ ไม่กลัวหรือยังไง เมื่อรถเคลื่อนผ่านผู้หญิงคนนั้นไป ดิฉันเหลือบมองกระจกที่สองทางด้านหลัง เพื่อจะดูหน้าผู้หญิงคนนั้น แต่ก็ไม่พบเธอเสียแล้ว ดิฉันได้แต่ตกใจ ผู้หญิงที่ดิฉันเห็นอยู่แมบๆ ชั่วแวบเดียวเธอหายไปไหนได้ยังไง ดิฉันจึงหันไปถามพี่สาวว่า เห็นผู้หญิงที่เดินอยู่ข้างทางไหม พี่สาวทำหน้าเหลอหลา ว่าไม่เห็นมีใครเลย ดิฉันได้แต่งงกับสิ่งที่เกิดขึ้น และไม่สามารถหาเหตุผลมาอธิบายได้ว่าทำไมดิฉันจึงเห็นผี ในขณะที่พี่สาวไม่เห็นอะไรเลย